เปียกตัดหญ้า อุ้ย ดูดิ ดูแมลง นี่แมลงจนหญ้าแห้งหญ้าเหี่ยว เดินฝนเขาตก บ้านเราแล้ง อยากกินแกงขี้เหล็กจริง ออกแค่นี้เอง ไม่มี มีแค่นี้เองดอก ตะเปียก ไปไม่รู้ ดิดบ้ามรู้ แกงงอมเราเลย แกงงอมเราเลย โอ๊ย นี่ นานๆ ออกมาหน้าถนน นี่ก็แดดออก นี่ตะวันก็อยู่นู้น ตะวันขึ้นไปนู้นแล้ว 2 โมงฝ่า 2 โมงฝ่าๆ หรือว่าจะ 3 โมงแล้วเนี่ย ออกมาไม่ได้มาดูนาฬิกา ดูรอบๆ นี่ก็ใส่หม้อไฟไว้ อยู่บ้านยังไม่เสร็จ งบไปลงไร่สับปะรดหมด <laughs> งบก็ไปลงไร่สับปะรด งบเยอะ บาน ปลูกบ้านก็บาน ไม่ใช่บ้าน ปลูกบาน ปลูกบาน ไม่ใช่ปลูกบ้าน งบมันเยอะ ไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อย นู่นนิดไอ้นี่หน่อย ก็เยอะ หลายอย่าง สาวมาจากราชบุรี <laughs> ไปคลิปหน่อย มาจากราชบุรีเมื่อวานนี้ น้องไปรับ นอนราชบุรีอาทิตย์หนึ่งกลับบ้าน นอนเดือนฝ่า เดือนฝ่าๆ เธอให้ยา นอนให้ยา อยู่อีก 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ถึงจะกลับบ้านทำงาน เดี๋ยวฝักดอกนกยูง เป็นสมัยเด็กๆ ก็จะเอามากินนะเนี่ย กินได้ ฝักดอกนกยูง แต่เปียกก็จะตัดเลี่ยม เลี่ยมไปหน่อยนึง นี่ อยู่บ้าน อยากอยู่บ้านวันอาทิตย์ดูหมวย ให้ตัดหญ้าให้หน่อยนึง เล็มๆ จะได้เตียนๆ ตัดลกๆตรงนั้น ตรงนี้ซอกนี้มันรก ซอกนี้มันรก ให้ตัดซอกนี้ ตัดให้ลงไปนู่นแหละ ตัดให้ลงไปนู่นแหละ อย่างดี บืดๆ น้ำมันลิตรหนึ่ง เตียน เตียนก็เลี่ยมตา ดูหน้าบ้านตัวใหญ่ไม่ตัด รังมดแดง ใครจะแย่ไข่มดแดงก็มา นี่มดแดง มดแดง รังมดแดง มีหลายรังนะเนี่ย ต้องแหงนดู กินได้เมื่อไรก็ไม่รู้ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ไม่ไหวแล้ว แหงนเจ็บเอว